สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ก็วันนี้มาเปิดกล่องนะ มาเปิดกล่อง มินิกล่องนี้นะคะ ที่เป็นวงล้อนะ ที่มันการันตี 200 กล่องได้แน่นอนนะคะ นี่จะเป็นเซตนี้คือชุดสวยมาก ชุดสวยมาก จะบอกว่า ก่อนหน้านี้ 2 วัน เปิดชุดนี้มา แล้วก็เปิดกล่องนี้มา กล่อง อันนี้นะ นี่ ชุดไม่ออกนะคะ ชุดแดง ซึ่งไม่รู้ว่า คือรู้ว่ามินิน้ำแข็งอาจจะมาเว้ย แต่ไม่รู้ว่ามันมีชุดมาด้วย ซึ่งชุดเนี้ยมันสวยกว่า แต่ก่อนหน้านี้ที่เปิดไปอ่ะ อันนั้นอะเซตนั้นอะเซตเมื่อกี้อะหมื่นกว่า UC ไม่ได้อะเนี่ย ชุดเนี้ยไม่ได้อะทุกคน โอ้โห เสียดายอะรู้งี้เก็บไว้มาเปิดกล่องนี้ดีกว่า เนี่ย น่ารักอะ <laughs> น่ารักไหม อย่างน่ารักเลย แล้วชุดอะอย่างสวยอะ <laughs> วันนี้นะก็มีงบมา 11,000 UC นะคะ ก็ น่าจะได้กล่องที่ 200 เหมือนเดิมแหละมั้ง เหมือนทุกทีอะ <laughs> ก็มาดูนะว่าจะโชคดีหรือเปล่านะคะ จะทำลายสถิติออกก่อน 200 หรือเปล่านะ อันนี้คาร่ากดไปแล้ว 2 ครั้ง ครั้งละ 10 UC 2 วันนะคะ แต่ยังไม่ได้สุ่มนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเลย อันแรกขอไม่ข้ามนะ <laughs> เกลือ มีแต่เหรียญเกลือ <laughs> 10 กล่องแรกก็เศร้าเลย ไปต่อเลย ไปต่อไม่รอแล้วนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ได้ชุดแล้ว เฮ้ย ชุดออกง่ายอะ ชุดออกง่ายอะ เฮ้ย ได้ชุดแล้ว ได้ชุดแล้วได้ชุดแล้ว สวย ไปต่อ อาจจะโชคดีได้ปืนก็ได้นะ ก็เป็นไปได้นะ เฉียดไปเฉียดมา เฮ้ย โอ้โห ตกใจ นึกว่าจะหยุดที่ปืนเมื่อกี้ ได้อีกชุดหนึ่งก็ดีนะ ยังไม่มีเหมือนกัน ไอชุดสีดำอันเนี้ยคือเขามาวนนะ แต่คาร่ายังไม่มีนะ ไป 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 ดูดิ มันไม่ถึง ฮึบ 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 โอ้โห รอบนี้เกลือ รอบนี้เกลือ เดี๋ยวขอกดเฮียงดีกว่า เฮียงดีกว่า เอาไงดีอะ เราแบบใช้สูตรแก้ผ้าดีกว่า หรือว่าเราจะใส่ชุดใหม่เลย นี่ ใส่ชุดใหม่เลยดีกว่า อยากใส่ <laughs> อยากใส่อ่ะ ต่อ อันนี้มีส่วนลดเยอะเลยอ่ะ มีคูปองส่วนลดเยอะอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดกล่องแล้วอ่ะ จะแบบ ไม่ค่อยเติมแล้ว จะแบบพยายามแบบ เติมเฉพาะของที่อยากได้อะ แล้วมินิมันน่ารักมากจริงๆทุกคน เกลือนะ ต่อเลย มันน่ารักมากจริงๆอ่ะ ปกติก็ไม่ค่อยใช้นะ สไนอ่ะ แต่ว่า มินิมันแบบเป็นสไนเคาะไง ก็พอเล่นได้ แต่คาร่าจะยังไม่อัพนะ เปิดไว้ก่อน อะไรครับเนี่ย อ้าวแล้วทำไมจำนวนครั้งมันไม่ขึ้นให้อ่ะตรงกลาง มันยังไม่ขึ้นหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยว ปืนออก ปืนออกแล้ว เฮ้ย ล้าสายตาไปนิดเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ปืนออก ปืนออก ปืนออกแล้วทุกคน ปืนออกว่าเฮ้ย ปืนออกแล้วว่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขยี้ตาก่อนขยี้ตา จริงเหรอ เฮ้ยกลับ GM ก่อน ขอบคุณค่ะ เฮ้ยครั้งแรกที่มันออกก่อน200อ่ะ ออกกล่องที่70อ่ะ มันออกกล่องที่70อ่ะจบคลิปเลยปะ เฮ้ย จบคลิปเลยปะ เฮ้ยต้องเอาหมวกอ่ะ120ครั้งอ่ะต้องเอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อน เฮ้ย เป็นไปได้อ่ะมันเป็นไปได้ อ๋อเราไปเกลือกล่องนั้นมาแล้วใช่ไหม10,000 กว่า UC อ่ะ เราไปเกลือมาแล้วไง เขาเลยให้ไง มาอีกปืนมาอีกปืนมาอีก ปืนมาอีก ปืนมาอีกปืนมาอีก <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะเกลือ วิท้ายออก ตึ๊บ มันชอบมาล็อกตรงกลางนี้ตลอดเลย ปืน <laughs> ปืน กี่ครั้งแล้วเนี่ย102อีก20กล่องได้หมวก เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ยมันจะได้แต่เหรียญไม่ได้นะชุดสีดำก็ได้เอ้า ชุดสีดำอ่ะชุดสีดำ ไปต่ออีกเฮ้ยเอาถึงแล้วเหรอเมื่อกี้ ยัง อันนี้กล่องที่120นี่ ชุดสีดำก็ได้เอ้า ท้ายก็ได้เอ้า โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหจบแล้ว รับหมวกก่อน เย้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  เฮ้ย มันไม่เกลืออย่างที่คิดว่ะทุกคน มันไม่เกลืออย่างที่คิดว่า เฮ้ย ขอบคุณครับ จบเลยไหมอะ จบคลิปเลยไหมอะ แต่ถ้า200ครั้ง เราจะได้ที่อัพ เพิ่มมาอีก แต่เรายังไม่อัพไง เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ แต่เรายังไม่อัพไง ปืนก็ได้แล้วอ่ะ ปืนก็ได้แล้วอ่ะ เอาไว้ก่อนดีกว่า ยังไม่อัพ ยังไม่อัพ จบคลิปเลยนะ <laughs> จบคลิปเลยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเปิดบัตรฟรีให้ดูก่อน2อัน เฮ้ย ดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ โอเค ทุกคนสรุปนะคะ คาร่าได้มินิกล่องที่70นะ แต่ว่าเปิดไป120กล่องพอจะได้หมวก ก็คือได้ครบเลยอ่ะ 120กล่องได้ชุดหมวกปืนอย่างที่อยากได้เลย ก็ยังไม่อัพด้วย ยังไม่อยากอัพด้วย งั้นก็พอก่อนดีกว่าเนาะ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Put it in play, yeah. Teach you how to flex like a chain, yeah.